น้องมองว่าเราลำเอียงเราจะทำยังไงดี
เข้าใจมนุษย์ก่อนนะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะแก้ไม่ได้ถึง100%มนุษย์เรายังไงก็มีเรื่องความที่แบบเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยซึ่งสำหรับพี่พี่คิดว่าไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้นะมันการที่คนอื่นมองว่าลำเอียงแปลว่าเขากำลัง compare ตัวเองกับคนคนนั้นอยู่แต่เขาแค่รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมหรือเขารู้สึกว่าอ๋อมันไม่ใช่แบบที่มุมมองของหัวหน้าหรือว่าคนนั้นมองในมุมมองของเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่สำคัญสำหรับพี่คือ transparency ครับทำให้มันโปร่งใสอะทำให้กระบวนการในการทำเช่น performance review อย่างเงี้ยมันโปร่งใสมากขึ้นที่มันเห็นว่าอ๋อข้อมูลเนี่ยเออมันไม่ใช่แค่โปร่งใสแต่ว่า data driven มากยิ่งขึ้น ลด gut feeling ลงแบบเนี้ยแล้วทำให้กระบวนการเนี้ยมันโปร่งใสขึ้นอย่างที่อธิบายเมื่อกี้อย่างเช่นการทำ performance review อย่างเงี้ยถ้าเขารู้สึกว่าทำไมคุณได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยที่ฉันก็ทำงานหนักมากๆวิธีการของเราก็คือเอาตัวเลขมาโชว์ให้ดูเอา performance มาให้ดูแล้ว transparent ด้วยนะทำให้คนทุกคนเห็นภาพเดียวกันเห็น information เดียวกัน อันเนี้ยมันจะช่วยลดข้อครหาช่วยลดได้ว่าเราไม่โปร่งใสเราลำเอียงอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับพี่พี่ก็มองว่าการที่มีคนที่ compare แบบนี้อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะสำหรับพี่กลับมองว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำก็แสดงว่าคนนั้นอาจจะแคร์เรื่อง performance เรื่องอะไรแบบนี้อยู่เพียงแต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมหรือว่ารู้สึกว่าเขาถูกด้อยค่าถูกมองข้ามอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าตรงนี้เราสามารถ take advantage ตรงนี้ได้อีกเยอะเลยเออแล้วสามารถใช้ตรงนี้ในการ drive performance drive outcome ของน้องได้อีกด้วยนะ